วันนี้เราจะพามานี่ครับมาซ่อม power supply คอม มี FC บางท่านถามเข้ามา ก็เคยทำไปคลิปเคยทำบ้างแล้วแต่มานานแล้วเลยผมจะโอเค พอดี FC ใหม่ๆเข้ามาดูหาไม่เจอก็โอเคเดี๋ยวจะทำให้ใหม่ทำคลิปใหม่ ก็เป็น power supply คอมทั่วไปนะครับ รุ่นธรรมดาทั่วไปบางคนก็ถ้าซื้อใหม่ตัวนึงก็550 วัตต์นี่ก็ตก400กว่าบาทนะครับ ใหม่นะ ก็นี้เลยจะมาพา ซ่อมไอ้ตัวนี้ไม่ติดกันคือเปิดเครื่องไม่ติดไฟไม่เข้า แต่หลักเสียถ้าซ่อม power supply เราซ่อมได้ครับถ้าคือคาปาบวม ไฟไม่มานะอันนี้ได้แต่ว่าถ้าเป็นพวก IC แตก IC ภาค switching แตกก็ไม่ต้องซ่อมครับหาอะไรไม่ค่อยได้ครับ จากปุ๊กจริงๆไปเจอ power supply เก่าๆแล้ว IC เบอร์เดียวกันยกมาใส่ได้โอเคอย่างนั้นนะได้อยู่ แต่ถ้ามันเบอร์ที่ไม่เหมือนกันก็คือซ่อมไม่ได้ครับ นอกจากว่าถ้าเป็นคาปาเสียพวกนี้เปลี่ยนได้โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันช่อง changwach DIY งานซ่อมแก้ไขดัดแปลง DIY นะครับ อย่างที่เกริ่นนำไปนะครับมาเรามาซ่อม power supply กันเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เครื่องยังไม่เคยโดนแกะเลยนะครับ power ตัวนี้หัวน็อตยังดูดีอยู่เลยแต่ก็โอเคเดี๋ยวมาแกะกันก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้ามีเสียงลมอู้อู้ก็ต้องขออภัยด้วยครับบางทีลืมปิดพัดลมไขน็อตเสร็จแล้ว4ตัวก็นี่ครับแกะดึงมันตรงๆนี้เลยครับอาจจะแน่นหน่อยครับเพราะเครื่องยังไม่เคยแกะนี่นะฮะแกะมาอย่างนี้นะครับก็จะได้ข้างในประมาณนี้ครับนี่เราก็มาดูก่อนว่า คาปาบวมไหมอันนี้บอร์ดนี่ยังดูดีครับคาปายังดูดีเลยครับ4ตัวนี้คาปาไม่เสียนะครับ แต่เราต้องมาหาสาเหตุครับจะมีไดโอดเนี่ย4ตัวต้องวัดไดโอดด้วยไดโอด ช็อตหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับว่าตัวไหนมันเสียเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ดูอีกทีนะครับ ก่อนอื่นแล้วก่อนที่เราจะเช็คนะครับเราแกะน็อต4ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ตรงนี้มันจะเป็น แล้วก็ บัดกรีสายตรงนี้ออกตัดออกก็ได้ตัดออกก็ได้ตัดออกแค่ตรงนี้ก็ได้ครับ พอตั้งเสร็จแล้วเรามาเชื่อมใหม่เราจะได้รู้ว่า ตำแหน่งนี้คือสายสีอะไรสีอะไรนะครับไม่ต้องทินเนอร์ล้างบอร์ดทำความสะอาดก่อนนะครับเนี่ย จะได้มองตรวจทานดูว่าลายตะกั่วลายปิ้นมันร่อนไหมครับ จะได้ทำงานง่ายขึ้นแล้ว เจอจุดสงสัยแล้วที่หนึ่งตัวนี้ครับเมื่อกี้ลองวัดดูจะมี ฝั่งนี้ครับนี่ไดโอดตัวนี้ ขึ้นเข็มขึ้น2ครั้งเดี๋ยวต้องลองลอยขาวัดดูครับอีกที เพราะมันอยู่พ่วงอยู่กับคาปาด้วย อาจจะมีไฟจากคาปามานั่นอยู่ครับนี่ก็เจอตัวเสียครับนี่ตัวนี้ครับขาด ตัวนี้ขาดครับแต่เราก็ไปหาของได้มาแล้วครับนี่ฮะมาตัวนี้ขาดครับ มันต้องวัดอันนี้วัดไม่ขึ้นเลยเคมิเตอร์วัดไม่ขึ้นเดี๋ยวจะลองวัดให้ดูครับ วิธีวัดเดี๋ยวเราก็ลอยขาเขาเลยครับลอยขาเขาเลย3ขา นี่ฮะตะกั่วมันน้อยแล้วก็เอาตะกั่วใส่เข้าไปหน่อยนะครับเพื่อให้หัวแรงหัวดูดตัวดูดตะกั่วมันได้มีแรงดูดนะครับเนี่ยใส่ตะกั่วเข้าไปก่อน จริงร้อย2ขาเลยครับเหลือขากลางไว้ก็ได้แต่อันนี้พอดี เขาใส่น็อตไว้กับซิงค์ครับ เลยก็ร้อยได้3ขาเลยไม่เป็นไร ถ้าร้อยแล้วรู้สึกว่ามันออกไม่หมดใช่ไหมครับ ว่าตะกั่วมันออกไม่หมดเราขี้เกียจแกะออกมาแล้วก็ใช้นี่ฮะใช้ ลวดซับตะกั่วนะครับเข้าไปช่วย แล้วก็ตั้งไว้ที่ย่านโอห์มครับ ลองใช้มิเตอร์จริงๆต้องใช้มิเตอร์เข็มวัดนะครับ ขึ้นค่าไม่ขึ้นค่านี่แต่ผมลองใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดดูก่อน นี่มันวัดได้นะครับแต่จะช้าครับมิเตอร์ดิจิตอลเดี๋ยวเราใช้มิเตอร์เข็มวัดเลยนะครับ ให้วัดให้รู้แค่ ปฏิกิริยาเขาก็โอเคแล้วครับอันนี้ขึ้นนะครับขึ้น ขึ้นซ้ายขวาขึ้นนะครับขึ้นทุกขาเลยครับ เดี๋ยวขอปรับไปที่ 1K เลยครับขึ้นทุกขาไม่น่าใช่แล้วครับอันนี้มันยังขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างครับเนี่ย ขึ้นขาไม่ขึ้นขานี่ฮะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแต่นี้ขึ้น ขึ้น นี่ต้องไม่ขึ้นนะครับมันก็ยังขึ้นอยู่ครับแสดง ต้องแกะตัวนี้เอามาวัดนะครับตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับน่าจะมีปัญหาแล้วครับเนี่ยขอแกะทรานซิสเตอร์นะครับก็เช็คเจอจุดเสียแล้วครับ R ตัวนี้ตัว R ตัวนี้นะครับ นี่ตัวแรกที่เราเจอคือตัว R ตัวนี้ อันนี้ว่าสาเหตุถ้าเราอยากจะรู้ว่า R เนี่ยมันเสียได้ยังไง มันคงไม่อยู่ดีมันคงจะขาด มันต้องมีการกระทำเกิดขึ้นแล้วก็ต้องเช็คไล่กลับไป ไล่กลับไปก็จะไปเจอ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ ช็อตมาเลยครับ3ขานี่วัดนี่เข็มตีหมดเลยก็คือทรานซิสเตอร์ตัวนี้ช็อตเสียนั้นเราต้องไล่ย้อนกลับอีกว่าสาเหตุเกิดจากอะไรที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ถึงช็อตได้ถึง3ขาแล้วก็ไล่ย้อนกลับไป เราก็จะไปเจอนี่ฮะ R ตัวนี้ อีก1ตัว นะครับมันจะไล่ไปเป็น step ครับคือจะเช็คอะไรบอร์ดเสียเนี่ยมันต้องไล่ย้อนกลับไปนะครับเจอตัวเสียตัวแรก ขาฝั่งที่1มุดขาเนี่ยมี2ขาใช่ไหมครับเราก็ไล่เช็คขาฝั่งที่1ไล่ย้อนกลับไปเลย ไปเจอตัวไหนเสียก็ไล่ไปเรื่อยจนเจอตัวดีก็คือว่าจบแค่ตรงนั้นแล้วก็ไล่กลับไปย้อนไล่ขาฝั่งที่2แบบนี้ ไล่กลับไปว่าไปเจอจุดไหนไปเจอจุดไหนว่ามันเสียถึงมีผลกระทำกับตัวนี้ให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้น นี่การเช็ค อะไรเรียกเครื่องดื่มนั้นพวกนี้ พวกบอร์ดพวกนี้หรือพวกเครื่องขยายเนี่ยมันจะ ซ่อมมาซ่อมไม่ยากครับแต่ว่าเจอจุดเสียแล้วนะเราต้องสันนิษฐานสมมติเหตุไปก่อนเลยว่าสมมติฐานก่อนว่า เสียตัวนี้เสียเพราะอะไร อยู่ดีๆมันเสียใช่เหรอ อันนั้นก็อาจจะมีครับอยู่ดีเสียคือหมดอายุแต่จะน้อยมากครับนั้นเราต้องดูเหมือนเราสอบกลับอ่ะเหมือนเราสอบกลับอ่ะเหมือนเราตรวจ QC ครับ เจอจุดเสียเราต้องสอบกลับไปจุดก่อนที่จะมาถึงจุดเสียเนี่ยจุดนั้นเสียก่อนหรือเปล่าถ้าจุดนั้นเสียเราต้องสอบกลับอีกนี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้การเช็ค IC อันนี้เสียมา เจอตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ครับตัวที่3เสีย เอ๊ะแล้ว R ตัวนี้เสียเกิดจากอะไรเราก็ต้องไล่ลายนะครับไล่ลายลายนี้วิ่งไปไหนลายนี้วิ่งไปไหนครับลายนี้วิ่งไปนี่นะครับสังเกตนะ ลายตัวนี้วิ่งไปไหน นี่ครับ นี่ฮะตัวนี้ เห็นไหมจะมีขาตัวนี้อยู่ ขาตัวนี้มานี่ อันนี้จะเป็น ขาลวดนะครับอันนี้ เป็นสะพานไฟนี่เป็นสะพานไฟจะไม่มี IC มี R มาขวางสะพานไฟวิ่งมาจากทรานซิสเตอร์ตัวนี้นี่ครับ C1815 นะครับตัวนี้ ก็ปรากฏว่าตัวนี้เสีย โอเคเดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนแค่4ตัวนี้ก่อน ถ้าเปลี่ยนแล้วใช้ไม่ได้ก็ต้องแสดงต้องไปที่ขดลวดหม้อแปลงแล้วผมก็จะไม่ซ่อมแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวขอประกอบก่อนใส่ ตัวดีเข้าไปนี่ตัวดีได้มาแล้วครับตัวดีอันนี้ครับตัวดีได้มาแล้ว เบิกครับเบิกอะไรแต่นี้พอดีเรา แกะมาตามบอร์ดเก่าๆ เราก็เก็บบอร์ดเสียพวกนี้ไว้แล้วก็ไปวัดตัวดีมาแล้วก็เอามาใส่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็เอาทินเนอร์ล้างสักหน่อยนะครับ ล้างทั่วทั้งบอร์ดครับเราจะได้ดูด้วยว่า มันมีลายตะกั่วตรงไหนร่อนหรือเปล่านะครับแล้วก็ อันที่เชื่อมเมื่อกี้ต้องเอาแว่นขยายส่องดูด้วยหรือถ้าใครมองเห็นในตาเปล่าก็โอเคมองดูว่าอย่าให้ขามันติดกันนะครับให้เป็นขาใครขามันนะครับ ตรวจเช็คแว่นขยายส่องดูรอยขานะครับ แล้วก็จะประกอบแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับสรุปงานกันครับก็คือ กดว่าเปลี่ยนไปแล้วก็ยังช็อตอยู่นะครับคือตัวนี้ยังช็อตอยู่ช็อตไหม้เลยก็บริเวณนี้เหมือนเดิมแสดงว่าสรุปแล้ว ตัวนี้เสียตัว ขดลวดหม้อแปลงตัวนี้น่าจะเสียครับ เพราะว่าผมบอกแล้วตั้งแรกอะถ้าซ่อม power supply เนี่ย ถ้า C บวมก็เปลี่ยน C ก็จะหายแต่ว่าถ้า C ไม่บวมแต่ว่าเป็นที่ชุดบอร์ดชุดพวกนี้ไม่ควรซ่อมก็จริงครับคือว่า หาจุดยากมากเลยพอใส่ไปแล้ว ลองวัดอีก เสียบไฟอีกจ่ายไฟอีกก็ช็อตเหมือนเดิมครับมันจะพ่วงถึงกันหมดเลย3ตัวเนี้ยมันจะไล่ยากมากก็สรุปว่าตัวนี้ ซ่อมไม่ได้ครับ ซ่อมแล้วก็ช็อตที่เดิมเลยครับ ตำแหน่งเดิมเลย C เนี้ยแตกเลยครับแตกอ้าเลยครับตัวนี้เห็นไหม เนี่ยแตกเห็นทองแดงเลยครับเนี่ย ระเบิดเลยครับแล้วก็ R พวกนี้ไปหมดเลย ช็อตไหม้ไฟลุกเหมือนเดิม